ชื่อบ้าน DD Sea Breeze Pool Villa Cha-am นะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการ Biz Casa Cha-am ของเรานะครับ ครับ สวัสดีครับน้องผักบุ้งครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพามาเที่ยวบ้านพูลวิลล่าอีกหลังหนึ่งเป็นของลูกค้าน้องผักบุ้งนะครับ น้องผักบุ้งเป็นคนที่ไหนนะจ๊ะ
นครปฐมค่ะ
อยู่นครปฐมแล้วทำไมมาซื้อบ้านที่นี่นะครับ
อยากมีธุรกิจพูดง่ายๆเลยอยากมีธุรกิจอยากสร้างรายได้
อยากมีธุรกิจ อ๋อแล้วพูลวิลล่าเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ยมันสร้างรายได้ได้ยังไง
คือเราพอเราได้บ้านมาใช่ไหมคะเราเสร็จสมบูรณ์แล้วเราสามารถปล่อยเช่าได้เลยโดยที่ว่าเรามีทั้งเอเจนต์และตัวเราขายเองได้โดยการสร้างเพจ
ฮะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวน้องผักบุ้งเนี่ยอยู่นครปฐมเนี่ยนะครับแล้ววิธีการเช่าผ่านแบบไหนอะครับเช่ายังไง
ส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์ค่ะเปิดเพจเลย
อ๋อลูกค้าได้มาจากออนไลน์
ใช่ค่ะเป็นการเปิดเพจ
งั้นเดี๋ยวเชิญน้องผักบุ้งไปคุยในบ้านดีกว่าเนอะตรงนี้อาจจะร้อน
ได้
โหน้องผักบุ้งแต่งบ้านซะสวยเชียวซากุระเต็มบ้านเลยมีธีมไหมครับเนี่ยในการแต่ง
ใช่ค่ะ แม่ชอบสีชมพู
อ๋อ
คุณแม่ชอบสีชมพูใช่ค่ะ
ชมพูเราก็เลยแต่งตาม
ใช่ค่ะ
ใจแม่นะฮะ ก็ โหค่อนข้างแต่งสวยนะครับเนี่ยแล้วก็มี prop เยอะเลยนะฮะ prop เหล่านี้มีส่วนสำคัญในการที่จะหาลูกค้าไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่คือลูกค้าแบบ ขอมาแบบนี้เลยลูกค้าชอบแบบนี้
คือเราก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะดูจากการส่วนใหญ่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ตอนนี้
อ๋อ ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้แล้ว
เลยค่ะใช่ค่ะ
prop อย่างนี้มีการเปลี่ยนเรื่อยๆไหมครับ
ใช่ค่ะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นเครื่องเล่นในสระบุ้งก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ถามหน่อยสิว่าทำไมถึงอยู่ตรงนครปฐมทำไมมาซื้อบ้านที่โครงการนี้ทำไมถึงเลือกที่นี่
อันนี้พูดจากใจจริงๆเลยค่ะพี่คือ
<laughs> นะฮะ
เราไปดูทุกโครงการแล้ว
อ๋อ survey มาหลายโครงการแล้วฮะ
ใช่ค่ะแต่ที่เนี้ยยอมรับเลยคือว่าสวยสุดแบบสวยสุดถูกใจให้พูดกี่รอบก็คือพูดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วราคา
ใช่ค่ะ ราคาก็คือจับต้องได้ทุกอย่างคือพร้อมเบ็ดเสร็จคือเปิดบ้านได้เลย
อืม
แค่ว่าเรามีความพึงพอใจจะเพิ่มตรงไหนแค่นั้น
ครับ
ใช่
ก็ที่นี่ concept ก็คือเราตกแต่งให้พร้อมนะคะลูกค้าเนี่ยอย่างน้องผักบุ้งที่อยู่ไกลถึงนครปฐมเนี่ยเราก็ตกแต่งให้แทบจะหมดแล้วแหละทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ยมีเวลาเลือกซื้อของเองเล็กๆน้อยๆเองนะฮะทำให้มันสวยขึ้นอย่างซากุระเนี่ยน้องผักบุ้งก็ซื้อเองแล้วก็อย่างเป็ดนี่ก็ซื้อเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างสไลเดอร์เนี่ยเราไม่ได้แถมนะฮะแต่ว่าเรา
ใช่ค่ะเป็นความต้องการของเราแล้วเราก็
มีให้แต่ว่าชอบสีอะไรเราก็ให้ลูกค้าดีลเองเลือกสีเองนะฮะเพราะฉะนั้นการตกแต่งเนี่ยเล็กๆน้อยๆซึ่งทำให้ไม่เสียเวลาในการคิดแบบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลือกสีได้ ถูกค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าเราขายบ้านเปล่าๆเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องใช้เวลาในการตกแต่งเป็นเดือนกว่าจะเสร็จ
ถูกค่ะ
แต่ที่โครงการเราเนี่ยนะครับมีให้หมดทุกอย่างเลยนะฮะเรียกได้ว่า เราใช้เวลาเลือกของแต่งนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ
อย่างดอกไม้ซึ่งก็เลือกแค่วันเดียว
ใช่ค่ะใช่เลย
ไม่นาน
คือทุกอย่างเหมือนเสกอะค่ะ
พี่ถามหน่อยแล้วเรื่องการตลาดเราได้ลูกค้าจากไหนอันนี้พี่ถามแบบ เหมือน
เพจเลยค่ะ
เป็นเพจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเพจเลยทำเพจของบ้านเลย
อ๋อ พอลูกค้าเราทำเพจขึ้นมาแล้วลูกค้า ทักเราไป
ใช่ค่ะมีการยิง ad ซึ่งเสริมเรื่องมาจากการที่ว่าทางโครงการจัดคอร์สให้เรียน
อ๋อ อืมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทางโครงการเรานะครับใครที่ขายไม่เป็นเนี่ยเราจะมีคอร์ส สอนการสร้างธุรกิจด้วยเพจ
ใช่ค่ะ
พอเราสามารถสร้างเพจได้เนี่ยเราก็สามารถหาลูกค้าเองได้
ใช่เลยค่ะ
มีเพื่อนบ้านส่งลูกค้าให้ด้วยไหมครับมีไหมมีนะฮะ
มีด้วยค่ะทุกบ้านทุกหลังเขาจะช่วยกันอยู่แล้ว
เราแสดงว่าวันนี้ใครขายเก่ง
ใช่ค่ะ
เราก็ช่วยเพื่อนขายด้วยเพราะฉะนั้นใครที่การตลาดไม่เป็นไม่ต้องกลัว
ใช่ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะมีทุกอย่างมีแนะนำ
มีแนะนำ
แล้วก็มีคนคอยช่วยด้วย <laughs> มีค่ะเป็นกลุ่มของบ้าน
แล้วเรามีกลุ่มด้วยเนาะประมาณ100 กว่าคน บ้านพูลวิลล่า
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าบ้านใครเต็มหรือยังไงก็คือเราตามหาในนั้นได้
ฮะ บ้านใครถ้าเรามีลูกค้าเกินๆเราอยากส่งให้ใครเราก็ได้เลยนะฮะ
ใช่โยนได้เลย ใช่ค่ะ
นอกจากจะ มีบ้านของตัวเองแล้วยังสามารถ ได้ค่าคอมมิชชั่น
ได้ค่าคอมใช่ค่ะตรงนี้คือได้ค่าคอมด้วยใช่ค่ะ
จากการขายบ้านให้คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ไม่เก่งเรื่องการตลาดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะที่นี่เราอยู่กันเป็นสังคม
ใช่ค่ะ
เราช่วยกันขายนะครับบุ้งเนาะ
ถูกค่ะ
ฮะแล้ว การบริการที่นี่แม่บ้านเนี่ยเราหามาจากไหนคอยทำความสะอาดคอยเช็คอินเช็คเอาท์ให้
แม่บ้านนะคะของโครงการก็มีจัดการให้
อือฮึ
ดูแล24
อืม
อันนี้ก็ดีอันนี้คือดีเลยไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกค้าหรือการซักผ้า
ครับ
ดูแลทุกอย่าง
ทำให้อยู่ถึงนครปฐมก็สะดวกสบายใจ
สะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องวิ่งมาใช่ค่ะ
เราแค่ทำการตลาดหาลูกค้าออนไลน์อย่างเดียวลูกค้าก็สบายนะฮะลูกค้าก็
ใช่ใช่ค่ะ
พอขายได้ในเพจเราเช็ควันว่างลูกค้าก็โอนตังค์ให้เราได้เลย
ใช่เลยค่ะใช่
ซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลามาต้อนรับลูกค้าเองที่นี่
ใช่ค่ะเพราะว่าทางนี้จัดการให้เสร็จ
แล้วก็พอลูกค้าเช็คเอาท์เนี่ยก็มีทางโครงการคอยดูให้
ใช่
แล้วพี่ถามหน่อยสิเอามาปล่อยเช่านี้รายได้เป็นไงบ้าง
ถามว่ารายได้ดีไหมเปิดเดือนแรกอันนี้เลยนะคะหกหลัก
ฮะ โห
อันนี้คือได้หกหลักเลย
โหสุดยอด สุดยอดเลย
รู้สึกดีตั้งค่ะคือเดือนแรกคือเหมือนความว่า ปังแล้วอะค่ะ
ปังแล้วนะฮะคุ้มแล้ว
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ได้ครับโอ้ถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้กู้แบงค์มาขอโทษทีกู้แบงค์ไหม
<laughs> กู้ค่ะ
กู้ก็มีเงินผ่อนสบายเลย
สบายสบายเลยคือตอนนี้คือบ้านส่งตัวเองแล้วใช่ค่ะ
มีเงินเหลือ ตัวเองแล้วก็มันยังเงินเหลือ
ใช่ค่ะเงินยังเหลือด้วย
ให้เราไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดีเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้น้องผักบุ้งพาดูบ้านนะครับบ้านเธอตกแต่งสวยแล้วก็ข้างบนเนี่ยเธอออกแบบให้มี เหมือนเป็นอ่างจากุซี่เพื่อเป็นอีกหนึ่งในการ prop ถ่ายรูป นะฮะนี่น้องผักบุ้งซื้ออะไรบ้างครับเนี่ย prop ที่ซื้อมาเยอะไหม
ไม่เลยค่ะอันนี้เป็นของโครงการจัดให้
จะบอกว่าโซฟานะครับโครงการก็มีให้เนาะแต่ว่าอันนี้น้องผักบุ้งซื้อเองน่ารักเชียวเล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
อันนี้โต๊ะทานข้าวโครงการก็มีให้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจัดชามจานชามเบ็ดเสร็จ
เรามีให้ถึงจานชามช้อน
ใช่ค่ะ แก้วไวน์
แก้วไวน์แล้วก็
มีเครื่องครัว
เครื่องครัวนี่ทางโครงการก็มีให้นะครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะมีป้ายเล็กๆน้อยๆที่ว่าเจ้าของบ้านน้องผักบุ้งซื้อเองเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีอะไรอีกหิ้งพระเจ้าของบ้านก็ซื้อเอง จะบอกว่าซื้อเองเล็กน้อยมากอยู่ที่ความชอบของเรานะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันมีอะไรให้บ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
อันนี้น่ารักไหมฮะอันนี้เจ้าของบ้านแต่งเองนะฮะ feel น่ารักน่ารักเป็นสีชมพูเหมือนธีมคอนเซ็ปต์ของเธอเลยนะครับ
<laughs> แต่งเองค่ะ ค่ะ
คือปกติห้องนอนนี้นะเราจะมีเตียงขนาด6ฟุตให้แต่ว่านี่น้องซื้อเองนะฮะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเตียง5ฟุต2เตียงเพื่อให้จุได้มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ จำนวนคนใช่ค่ะ
เราจะบอกว่าเราติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลยนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราอยากให้บ้านเราสวยแล้วก็ ให้น้องเขาเนี่ยครับ พอได้ลูกค้ามาพักให้ลูกค้าประทับใจ
ใช่ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าถ้าลูกค้าประทับใจบ้านที่สวยเนี่ยก็จะกลับมาอีก ส่วน prop ต่างๆที่สวยๆกิ๊บเก๋อย่างเงี้ยน้องเขาก็จะซื้อเองนะฮะ
เล็กๆน้อยๆทีวีก็แถมให้นะคะ
แถมทีวีด้วย
ใช่ทีวีก็แถมให้
นะฮะ มีทีวีให้ทุกห้องเนาะใช่ไหมฮะมีให้ทุกห้อง
ใช่ค่ะทีวีทุกห้องนอนเลย
มีแอร์
เครื่องทำน้ำอุ่น
มีทีวีเครื่องทำน้ำอุ่นไมโครเวฟ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องซักผ้า
ใช่ค่ะ
นะฮะให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับอีกห้องหนึ่งนะฮะว้าวห้องนี้หรูเชียว
ค่ะใช่ค่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวเลย
อันนี้เรียกว่าเป็นห้อง master นะครับ ก็เรามีหัวเตียงให้อย่างสวยงามจะบอกว่าเตียงที่นอนนี้เราก็แถมนะครับแล้วก็ ผ้าปูที่นอนเรามีให้ด้วยแต่คราวนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยถ้าชอบสีไหนก็อาจสามารถ
ใช่ค่ะ
create ซื้อมาเพิ่มได้
ใช่ค่ะ
พอถ่ายรูปจากมุมนี้ออกไปนะฮะจะได้ภาพไป
ใช่ค่ะจะเป็นโซนติดสระ
อวดเพื่อนๆใน Facebook นะครับซึ่งเวลาที่ ลูกค้าเอาไปแชร์ใน Facebook เนี่ยเราก็จะได้ขายต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนี้โอ้เป็นอ่างอาบน้ำบนดาดฟ้าเหรอฮะเป็น prop ของที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะเป็นจุดขายของที่นี่เลยถ้าเกิดว่าถ้าให้แนะนำนะคะแนะนำก็คือที่เนี่ยค่ะจบทุกอย่าง คือสามารถเปิดพอทำเสร็จแล้วสามารถเปิดรับลูกค้าได้เลยมีบริการการดูแลทุกอย่าง โอสุดแล้วก็ สร้างรายได้ได้เราด้วย เสร็จปุ๊บสร้างรายได้ได้เลย
<laughs> น้องผักบุ้งกับน้องอิ๋วนะฮะเป็นเจ้าของบ้านนี่น่ารักมากๆนะครับก็รู้สึกดีใจที่ลูกค้ามาซื้อบ้านแล้วก็สามารถมีรายได้จริงๆแล้วก็ชอบประทับใจในบ้านนะครับก็วันนี้ขอบคุณน้องผักบุ้งมากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ